สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของว่างง่ายๆกันนะคะ เป็นขนมปังม้วนไส้กรอกสอดไส้ชีสด้วยนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็เด็กๆน่าจะชอบทำออกมาแล้วหน้าตาน่ารัก เอาไว้กินเป็นอาหารเช้านะคะ หรือว่ากินเป็นของว่างระหว่างวันเวลาไปรับเด็กๆกลับจากโรงเรียนเนี่ยลองทำเมนูไปให้ให้เขากินนะคะ น่าจะชอบกันเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบก็จะมีขนมปังค่ะ มีชีส ไส้กรอกนะคะ ไข่ไก่แล้วก็เนย ทั้งหมดไม่กำหนดอัตราส่วนใดๆทั้งสิ้น ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆทำมากทำน้อยแค่ไหน แล้วก็ไส้ด้านในเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบของเด็กๆแต่ละบ้านเลยนะ วัตถุดิบก็มีประมาณนี้ค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ
ขั้นแรกนะคะ เราจะเริ่มจากเอาขนมปังเนี่ยมากดให้แบนก่อน จริงๆแล้วถ้าใครมีไม้นวดแป้งก็ใช้ไม้ มันจะง่ายมาก แต่ว่าถ้าไม่มีก็ใช้มือแบบเราก็ได้นะคะ กดๆให้เขาแบนลงนะ แบนแบบแบนเป็นแผ่น แบนๆบางๆเลยนะ
หลังจากที่เรากดจนเขาแบนแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็เป็นอันว่าใช้ได้ เดี๋ยวเรามา เริ่มประกอบร่างของเขากันนะคะ เราก็จะมีขนมปังแล้วก็มีชีสค่ะ ชีสเนี่ยเพื่อนๆจะใช้เป็นชีสอะไรก็ได้นะคะ อันนี้เป็นมอสซาเรลล่าแบบแผ่น นะ เราวางลงไปแล้วก็ตามด้วยไส้กรอก จากนั้นนะคะเราก็ม้วนเลยเพื่อนๆ ม้วนให้แน่นๆนะคะ เวลาที่เราเอาไปย่างบนกระทะเนี่ยมันจะได้ไม่หลุดนะ พอเราม้วนเสร็จแล้วเราก็เอาไม้อันนี้จะเป็นไม้สำหรับเสียบอาหารน่ะเพื่อนๆ เราเลือกแบบที่ตรงปลายของเขาจะมีแบบด้ามที่ใหญ่หน่อย เวลาจับมันจะได้สะดวกนะคะ หรือถ้าใครไม่มีใช้ไม้จิ้มฟัน หรือว่าไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ เอาแบบยาวนะ แบบนี้นะคะ ก็เสียบลงไป เราจะแบ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งชิ้นเนี่ย เราจะแบ่งให้ได้เป็นสามส่วนเลยนะคะ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ทำอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็เอามาเสียบต่อจากชิ้นแรกนะคะ แบบนี้ เรากะระยะเอาได้เลยนะว่าชิ้น หนึ่งไม้เนี่ยเราจะให้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แค่ไหนนะคะ พอเราเสียบจนเต็มแล้ว ซึ่งวันนี้เราทำเป็นสามชั้น สามชิ้นแบบนี้นะคะ เราก็จะมาหั่นแบ่งกัน แบ่งเป็นไม้ๆเลย ก็ เราปักลงไปสามไม้ เราก็จะแบ่งได้สาม สาม สามส่วนอะนะคะ แบบนี้ ถ้าขอบเนี่ยใครรู้สึกว่ามันไม่สวยตัดออกก็ได้ แต่จริงๆไม่จำเป็นเลยเพื่อนๆ มันก็ พอย่างออกมามันก็สวยเองอะนะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาตัว ขนมปังม้วนไส้กรอกของเราเนี่ยมาชุบไข่ก่อน ก่อนที่จะเอาไปย่างบนกระทะนะคะ จริงๆใครจะไม่ชุบก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ แต่ว่าเราอยากเพิ่มความนัวเข้าไปนะ ก็เลยเอามาชุบไข่ก่อนนะคะ ไข่เนี่ยเราใช้หนึ่งฟอง ซึ่งกำลังดีสำหรับ สามไม้ สี่ไม้อะไรแบบเนี้ย แล้วก็วางลงไปนะคะ แล้วก็วางทิ้งเอาไว้ให้ตัวขนมปังเนี่ยเขามีความดูด ดูดไข่เข้าไปในเนื้อด้วยนะ ให้แบบให้ ให้ไข่มันซึมเข้าไปนะคะ พอไข่ซึมปุ๊บเราก็พลิกอีก อีกด้านหนึ่งนะ เสร็จเรียบร้อยได้แบบนี้นะคะ เราก็เตรียมเอาเขาไปย่างบนกระทะได้เลย วิธีการย่างก็ง่ายๆตั้งกระทะใช้ไฟอ่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เนยลงไป เนยเราใช้เป็นเนยเค็มนะ ตัวขนมปังของเราจะนัวมากนะ แต่ว่าถ้าใครมีเนยจืดก็ไม่เป็นไรก็ได้เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวขนมปังม้วนของเราเนี่ยวางลงไป ไปย่างไปกริลบนกระทะนะคะ แบบนี้จนกว่าจะขึ้นสีทั้งสองด้าน ใครอยากได้สีเข้มมากเข้มน้อยก็เอาที่เราสะดวกได้เลยนะคะ เนี่ยเรารู้สึกว่ามันต้องแบบน้ำตาลเข้มนะ เราก็เลยกริลต่ออีกนิดนึงนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ พอเรากริลจนเขาสุกดีเรียบร้อย เราก็สามารถเอาเขายกลงจากเตาแล้วก็เอาไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูขนมปังม้วนไส้กรอกง่ายๆ เป็นเมนูที่อร่อยโดยที่ไม่ต้องปรุงอะไรมากมายเลยเพื่อนๆ เอาไว้แบบเวลาที่เราไปรับลูกกลับจากโรงเรียน รับเด็กๆกลับจากโรงเรียน หรือว่าก่อนที่เขาจะไปโรงเรียน หรือเราจะทำใส่เป็น เอ่อ เป็นข้าวกล่อง เป็นอาหารกล่องใส่ให้เด็กๆไปรับประทานที่โรงเรียนก็ได้นะ เด็กๆน่าจะชอบมากๆ มันมีความหอมความนัว แล้วก็ไส้กรอกกับชีสเป็นอะไรที่เด็กน่าจะชอบอยู่แล้วนะคะ ก็ลองเอาไปทำรับประทานกันดูค่ะ หวังว่าจะเป็นไอเดียเมนูใหม่ๆให้เพื่อนๆได้เอาไปทำอาหารกันนะคะ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำ สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติ คำแนะนำของเพื่อนๆเนี่ยมาปรับปรุง แล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ